นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เดินทางแบบครอบครัว พร้อมเด็กเล็กอย่างไร ให้ปลอดภัยใน COVID สิบเก้า ถึงจะอยู่ในสถานะไหน เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางได้ ไม่ว่าจะต้องเดินทางคนเดียว เดินทางเป็นคู่ หรือเดินทางแบบครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวที่มีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆ แต่คำถามก็คือ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัส COVID สิบเก้า เราจะพาเจ้าตัวน้อยเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัย โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาความปลอดภัยของเด็กของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ไม่เพียงอธิบายถึงการใช้คาร์ซีทอย่างถูกวิธีสำหรับพ่อแม่ แต่ยังแนะนำวิธีดูแลรักษาให้ปลอดภัยจากไวรัส COVID สิบเก้า อีกด้วย ว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งของคาร์ซีท ว่าด้วยคาร์ซีท ตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดตั้งคาร์ซีทที่สุดก็คือ ตำแหน่งเบาะหลังคนขับ เพราะเป็นจุดที่มีการวิจัยแล้วว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ จะได้รับผลกระทบเคียงข้างน้อยกว่าตำแหน่งอื่นๆ และควรติดอยู่กับประตูรถ เพื่อที่คุณพ่อแม่จะได้อุ้มลูกขึ้นลง และจัดที่ทางให้ลูกน้อยได้อย่างสะดวกขึ้น แต่ข้อควรระวังก็คือ กรณีที่ลูกร้องไห้ไม่หยุด อาจทำให้คุณพ่อแม่บางท่านตัดสินใจย้ายคาร์ซีทจากเจ้าตัวเล็กมาอยู่ใกล้เบาะหน้าข้างคนขับแทน เพื่อจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ในความเป็นจริงจากข้อมูลสถิติระบุว่า เบาะข้างคนขับเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยน้อยที่สุดในรถ อีกทั้งการทำเช่นนั้นอาจเป็นสิ่งผิดกฎหมายในบางประเทศหรือบางเมืองได้ มีคำแนะนำคือควรตั้งคาร์ซีทให้หันไปทางข้างหลัง และเลื่อนตำแหน่งของเบาะให้ห่างจากถุงลมนิรภัยมากที่สุด รวมถึงปิดการทำงานของถุงลมนิรภัยด้วย ศึกษาวิธีปิดการทำงานของถุงลมนิรภัยได้จากคู่มือรถ ประเภทของคาร์ซีท หนึ่ง คาร์ซีทสำหรับทารก คาร์ซีทกลุ่มนี้เป็นอุปกรณ์ระดับเริ่มต้น เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงน้ำหนัก สิบสาม กิโลกรัม หรือประมาณ สิบห้า เดือน ซึ่งลักษณะการติดตั้งคือให้หันหน้าเข้าหาเบาะ แนะนำเพิ่มเติมว่าควรติดตั้งให้คาร์ซีทหันหน้าเข้าหาเบาะให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะจะปลอดภัยต่อเด็กที่สุดนั่นเอง สอง คาร์ซีทสำหรับเด็กโต เมื่อเด็กโตขึ้นหรือกล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรงแล้ว อาจติดตั้งคาร์ซีทโดยหันไปทางหน้ารถได้ ซึ่งปัจจุบันคาร์ซีทในกลุ่มดังกล่าว แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ คาร์ซีทตามมาตรฐานสากล ซึ่งสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น และคาร์ซีทที่รองรับมาตรฐานกึ่งสากล ที่อาจจะติดตั้งได้กับแค่รถบางรุ่นเท่านั้น มาตรฐานด้านความปลอดภัยระดับโลก ประเทศส่วนใหญ่เลือกที่จะอิงตามมาตรฐานของ ยู เอ็น หรือ อี ซี อี ซึ่งประกอบด้วย อี ซี อี อาร์ สี่สี่ศูนย์สาม อาร์ สี่สี่ศูนย์สี่ และ อาร์ หนึ่งสองเก้า โดยมาตรฐานของสหภาพยุโรปอย่าง อี ซี อี อาร์ สี่สี่ ได้แบ่งประเภทของคาร์ซีทเอาไว้เป็น ห้ากรุ๊ปดังนี้ กรุ๊ปศูนย์ รองรับน้ำหนักได้มากที่สุด สิบ กิโลกรัม อายุไม่เกิน เก้า เดือน กรุ๊ปศูนย์บวก รองรับน้ำหนักได้มากสุด สิบสาม กิโลกรัม อายุไม่เกิน สิบแปด เดือน กรุ๊ปหนึ่ง รองรับน้ำหนักได้ระหว่าง เก้าถึงสิบแปด กิโลกรัม อายุไม่เกิน สี่ ขวบ กรุ๊ปสอง รองรับน้ำหนักได้ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม อายุไม่เกิน เจ็ด ขวบ กรุ๊ปสาม รองรับน้ำหนักได้ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบหก กิโลกรัม อายุตั้งแต่ เจ็ด ขวบขึ้นไป เมื่อเลือกคาร์ซีทตามเกณฑ์ข้างต้นได้แล้ว ก่อนจะตัดสินใจซื้อมีอีกสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือ เอกสารรับรองที่มีลักษณะเป็นป้ายเล็กๆ ว่าคาร์ซีทดังกล่าวได้ผ่านการทดสอบด้านความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีหมายเลขหนังสือรองรับที่ออกโดยหน่วยรัฐบาลของประเทศที่กำลังทดสอบด้วย